ไป
You go.
เรียนภาษา you go คุณไป ถ้าคุณไปไหมพูดยังไง อะไรขึ้นก่อน Do you go
Do you go?
คุณไปไหมนะ
คุณไปไหม
ถ้าฉันไปก็ yes
Yes, I go.
เออ ถ้าไม่ไปก็ no I I
No, I don't.
don't
I don't go.
เออ นั่นแหละ ถ้าเป็นแบบนี้เข้าใจไหม ถ้าเป็นพวกกริยาต่างๆ ใช้ do ใช้ do ถาม อ้าว คุณเข้าใจไหมพูดสิ เข้าใจภาษาอังกฤษว่าไง อันอะไร
Understand.
understand อ๋อถามว่าคุณเข้าใจไหมก็เป็น
Understand. Do you understand?
นั่นแหละ ถึงเอา do มาถาม ต่อไป ถ้าถ้าฉันเข้าใจก็เป็น yes
Yes, I understand.
ถ้าไม่ล่ะ
No, I don't understand.
understand เนี่ยเห็นไหม ถ้าเป็นอยู่คือ คุณอยู่ไหนพูดสิ
Where are you?
เออนั่นแหละคำที่เป็น verb to be น่ะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับสถานที่เราจะถามจะจะจะใช้คำว่าอยู่ เห็นไหม คุณอยู่บ้านไหมว่าไง
Where are you?
ไม่ใช่ where เนี่ย
เอ่อ you are
อยู่ อะไรนั่นน่ะ are ก่อน
are are you at home?
are you เออ นั่นแหละ ถ้า you at home มันไม่ได้ถามแต่เป็น are you at home เอาคำ กริยา
Are you at home? คุณอยู่บ้านไหม
เออ อ่าถ้าใช่ว่าไง yes
Yes, I
am
at I am at home.
ใช่ฉันอยู่ที่บ้านจะเป็นอย่างนี้เหมือนกับภาษาไทยเลยไม่ฉันไม่อยู่ที่บ้านไง
No, I don't.
I don't ที่ไหนล่ะ
เออ No, I do
ลืมแล้วลืมแล้ว
อะไรนะ <laughs> No.
I อะไร I I อะไร
No.
I อะไร
No, no, I am
not
I am not
ที่บ้าน at home
at home.
เนี่ยหนูเออถ้าถ้าเป็นอยู่นะเรียน
No, I am not at
I am not เข้าใจไหมเออ
I am not at home.
ถ้าเป็น อยู่คือเนี่ยใช้ใช้ am ใช้ is am are ถ้าเป็นอยู่คือ คุณคือใครว่าไง who อะไร
ใช้ do ก่อนใช่ไหมอาจารย์เอ้ย
ไม่ไม่อันนี้ถ้าถ้าถ้าเป็น
I
who แล้วจะไม่มี do คือนำหน้าเด็ดขาดเลย who อะไร who อะไรกระโดดข้ามหัวอยู่ who who อะไร who
Are you?
เออ who are you เห็น ไหม
Who are you?
ไม่ใช่ who you are นะ who are you
Who are you?
คุณเป็นใคร ฉันคือดาวไง I อะไร
I I am Da.
เออ นั่นแหละ ฉันคือดา ฉันเป็นดาเนี่ย ถ้าเป็นแสดงตัวตนหรือแสดงอาชีพเนี่ย
I am Da.
เราจะแปลว่าเป็นก็ได้ คือก็ได้ แต่ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับสถานที่ต้องต้องต้องแปลว่าอยู่ เห็นไหม ฉันอยู่ที่นี่ว่าไง I อะไร
I am here.
เออเห็นไหมฉันอยู่มันจะแปลว่า มันจะแปลว่าฉันอยู่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าฉันเป็นที่นี่ เป็นอะไรล่ะ ฉันคือที่นี่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะ
I am here คือที่นี่
เออ เออ เป็น มันเป็นสถานที่ไง มันจะต้องแปลว่าอยู่นี่แหละ มันจะไม่แปลว่าเป็น ไม่แปลว่าคือแล้ว ฉันเป็นที่นี่ เออ มันได้ไม่ได้
ฉันเป็นที่นี่ I am here
จะไม่เข้าใจ เออ ฉันอยู่ที่นี่เออ
ที่นี่
คุณอยู่คุณอยู่ที่นี่ไหมว่าไง กระโดดข้ามหัว
R I R you
ที่นี่
here
อ่า Are you here คุณอยู่ นี่เหรอ
Are you here?
ใช่ฉันอยู่นี่ก็เป็น yes yes yes
Yes, I am here.
ไม่ฉันไม่อยู่ที่นี่
No, I don't.
เดี๋ยว don't อีกแล้ว don't อีกแล้ว
เออ
No I
I am
not
I am not
here เออพอดีไม่มี
here.
not เออนั่นแหละ
อ๋อ I am not here
ถ้าเธอคำไหนเธอเธอ
คือว่าไม่ไม่ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่ I am not here.
ใช่ถ้า ถ้าถ้าเธอใช้คำนี้ เธออย่าไปใช้ don't เด็ดขาดนะ <laughs> เออ Are you here? No, I don't here ไม่ได้ No, I am not here ถ้าถ้า
หนูจะลงอ่ะหนูหนู
ไม่ไม่ไม่หลงถ้าถ้าเธอแต่งตัวสีดำเธอก็ดำมาตลอดเข้าใจไหมมันถูกแล้วอ่ะ
โอเคค่ะ
เออเธอจะข้ามไปอย่างอื่นก็ไม่ได้นะ <laughs> เออ I am เออ
I don't
I don't here มันจะไม่เข้าใจอ่ะ ฉันไม่ที่นี่ที่ไหนจะแปลว่าอยู่มัน don't แปลว่าไม่ใช่ไหมล่ะคำว่า is am are มันเป็นอยู่คือแล้วมันจะ am not ไม่อยู่ไม่เป็นไม่คือ ถ้าเป็นสถานที่ก็เป็น
I am not here.
เออ here เออนั่นแหละ ฉันไม่อยู่ที่นี่เพราะ
I am not here.
am ในที่นี้แปลว่าอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วเธอจะ don't มาใส่ทำไมล่ะ
I am not here คือว่าฉันไม่ได้อยู่ที่นี่
โอเคนั่นแหละประมาณโอเคนะ เรียนภาษาอังกฤษเรียนที่พัทยากับอาจารย์ณรงค์นะ
โอเค ค่อยๆศึกษาไปอาจารย์
โอเค โอเค
<laughs> หนูก็หนูก็เพิ่งจะรู้เยอะแล้วแหละ
เออ นั่นแหละก็ดี
เมื่อก่อนหนูก็ยังไม่รู้เลย ขนาดเหล้าเบียร์หนูยัง แปลแยกไม่ออกเลย
See you next time นั่นแหละ